เช้าๆลำน้ำเข็กครับ ห้วยทราย15 กิโลหนองแม่นา โอ้เสียงนก จิลองจิลอย หมอกยังตึ๊บอยู่เลยครับ นู่นนะที่เราเดินมา ทางนู้นอุทยานทุ่งแสลงหลวงนะครับ เห็นแดดนะ ทางข้ามของลูกพี่นะฮะ ตรงนี้เมื่อก่อนนี่สมัยนั้นเป็น ที่อยู่ของผอคนะฮะสิ ครับเป็นบ้านรวมพลังอยู่ทางซ้ายมือฮะต้องไปอีก เขาจะเดินเขตนี้หนองแม่นาซับเปิบชนแดนอะไรประมาณนี้ครับผม เขาจะหากินอยู่แถวนี้เขาจะเดินถิ่นของเขาบ้านเขาปือกองกำลังอยู่แถวนี้ฮะในอดีตผมเท่าที่รู้นะฮะ เอาคร่าวๆ ผมก็ไม่ละเอียดครับผม ก็หาปลากินได้นะที่นี่ฮะ FC บรรยากาศสวยครับ ยามเช้าครับหมอกกำลังขึ้น นี่ก็เป็นขอนกลางน้ำเลยสิ ขวางลำน้ำเข็กอยู่ฮะ ก็ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆครับผมไม่ต้องคิดอะไรมาก ยังหนาวอยู่นะครับตอนนี้ นู่นฮะหมอก เกาะแก่งเขิดเขินครับ บรรยากาศยังเลยสิ เราจะไปต่อนะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปทางไหนปรึกษาทีมงานก่อน นี่ดูบรรยากาศตอนเช้าครับ บรรยากาศที่สวยเช้าแดดกำลังขึ้น 6:30 ฮะ กลางลำน้ำเข็กเขตห้วยทรายครับผม ไม่ตายขอนนี่สิ หล่นก็จบไปครับ โอ้โห เราจะไปถ่ายขี้นาคเลยเห็นขี้นาคอยู่ก้อน ตรงกลางขอน ปลาเยอะครับ เนี่ยขี้นาคครับผมเขามากินปลา โอ้ ไม้วันเลยขอน เนี่ยขี้ตัวนาคครับ ยังมีเยอะครับที่นี่ตัวนาค เดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วครับ โอ้ หนาวเมื่อคืน ขอนก็เหมือนจะล้าวด้วยเนี่ย ไปขึ้นบนดีกว่า เดี๋ยวขอนหักแย่เลย ไป ดูบรรยากาศครับ คิดอะไรมาก คือเราก็ลงมาน้ำตรงนี้ฮะ หนาว ทางเก่าลูกพี่ ตะแบกนะครับกลุ่ม ต้นตะแบกต้น หำฟานนางดำหลายต้นรวมกลุ่มอยู่ ต้นขาวต้นตะแบกฮะ สิกระลอกล้อง กลับบ้านก่อน หนาวอยู่เลย เย็นจ้อยเลย ต้นตะแบกฮะนกขุนทองอยู่ แถวนี้เป็นนกขุนทองเยอะครับผม นี่ฮะต้นนกขุนทองอยู่ นกขุนทองมันจะอยู่อายุเขา60 ปีเฉลี่ยครับ นี่ฮะต้นเขาโครงเขา ซูมมาดูฮะนี่ปากโพรงเขาอยู่ตรงนี้ นี่เป็นที่เรานอนเมื่อคืนนะครับสิ แต่นี้ไปไหนกันยังไม่รู้ครับต้องปรึกษาก่อนหนาวอยู่ฮะ ต้นใหญ่จังใช่ไหม ไม่ด่างอันนี้มันเหลืองใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายใหญ่ๆมาให้ดูเยอะข้างหน้าเยอะครับผม สนใจก็บอกครับผมจะพามาดู ก็ปิดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ FC ยังหนาวอยู่ครับผมจะหาข้าวหาปลาอยู่ก่อนนะสวัสดีครับคลิปนี้